ก็คือโดนถามมาแล้วก็เราก็ตอบไปตามตรงอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ถึงขั้นแบบประกาศอะไรหรอกค่ะแต่ว่าคือโอ้โหพาดหัวก็แบบว่า
เออ
<laughs> สุดๆเลย
แต่จริงๆเราเปิดใจแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ คือก็อย่างที่บอกว่ามันก็ไม่ได้ปิดมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยได้มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าตอนนี้คือว่าง หาแล้ว
ก็คือไม่ได้ว่างขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าว่างมากขึ้น
<laughs> เออ
<laughs> ค่ะถามว่าคือมัน ด้วยเวลาที่ว่างมากขึ้นมันมีโอกาสมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
อ่า มีหลายคนเขาแบบจับจ้องแบบเมื่อไหร่พี่เบลล่าจะมีแฟนสักที
<laughs> ก็คงต้องรอไปก่อน
<laughs>
มีแฟนๆก็เชียร์เหมือนอยากให้เราแบบว่าเออสดใสเออ
<laughs> ค่ะ
เออ
มีความรัก
โอ้ยตอนนี้ก็สดใส
เออ
มันไม่เกี่ยวหรอกเราก็ต้องมีความสุขจากด้วยตัวเราเอง
อ๋อ
ก่อนค่ะ
ค่ะมีใครเข้ามาแบบว่าขายขนมจีบหรือว่ามีมาหยอดอะไรเราบ้างไหม
เออ
<laughs> เอาจริงๆก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าคือตอนนี้ก็มีแต่เพื่อนมีแต่อะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ เราจะสแกนเยอะขึ้นไหมครับพี่เบลล่าแบบว่าหลังจากนี้
ด้วยความที่โตขึ้นด้วยแหละคือการที่จะคุยกับใครสักคนมันอาจจะไม่ใช่แค่ในรูปแบบเดียวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยสำหรับถ้าเบลมองนะคือ
อืม แสดงว่าเราว่าวางแผนอนาคตเราด้วย
อุ๊ยยัง <laughs> ยังค่ะ
<laughs> ยังไม่ถึงขั้นนั้นเนาะใช่ไหม
ยังค่ะ
ยังคงแบบว่าสเปคแบบเดิมไหมคะที่แบบว่าเข้าใจเราเข้าใจงานเรา
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
คือแบบว่า อืมการที่จะมีใครสักคนมันก็คงจะต้องแบบ ก็เข้ากันได้อะเนาะแล้วก็ไลฟ์สไตล์เข้ากันเข้ากับครอบครัวเราได้คุยกันรู้เรื่องมีเป้าหมายหรือมีมุมมองไปในแบบเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
ตอนนี้ก็เรียกว่าไม่ได้เปิดเอ้ยไม่ได้ปิด ใครจะเข้ามาก็ค่อยๆคุยศึกษากันไปก่อน
ก็คงแบบนั้นค่ะใช่
คุณแม่มีแบบว่าอยากจะ ชอบแบบไหนค่อยเข้ามาจีบเราไหม
โอ้ไม่เลยคุณแม่เขาสบายๆอยู่แล้วอะค่ะ แล้วแต่เราทุกอย่างอยู่แล้วใช่เพราะว่าเขามั่นใจไงเขามั่นใจว่าเราแบบเออเราน่าจะโอเค
เออ
เพื่อน
ดูแลตัวเองได้
เพื่อนเพื่อนมีแนะนำไหมคะหนุ่มๆอะไรเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คืออย่างที่เบลบอกคือเพื่อนๆอ่ะเคยแนะนำแต่ว่าตอนนี้ก็คือจนแบบเลิกแล้ว
ไม่แล้ว
<laughs> ค่ะ
ไม่แล้วก็คือแล้วแต่เบลล่าเลย
ก็อะไรประมาณนั้นแหละใช่
หลังจากที่แบบเราบอกว่าเราเขาเปิดใจแล้วมีหนุ่มๆเข้ามาแบบ ตาอะไรบ้างไหม
ก็ไม่มีนะ
<laughs>
<laughs> หรือไม่รู้เองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
แล้วเราไม่ได้เข้าไปดูดีเอ็ม
เออไม่ได้ดูอะไรเลยอ่ะก็คือใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมอยู่กับกลุ่มเพื่อนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เออฮะ อืม
คุณแม่มีถามไหมคะว่าเออเราพร้อมหรือยังอะไรประมาณนี้พร้อมที่จะเปิดใจให้กับคนอื่นหรือยัง
ไม่มีค่ะ
คุณแม่ไม่ได้ถามใช่ไหมคะหรือว่าคุณแม่บอกว่าแล้วแต่เราเลย
ก็ไม่ได้มีใครถามอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยคือก็จะมีเพื่อนส่งมานิดหน่อยแบบตามพาดหัวข่าวอะไรอย่างเงี้ยว่า
อืม
รอดูเลยอะไรอย่างงี้นี่ก็ตอบไปว่ารอไปก่อน <laughs> ค่ะ
เราไม่เหงาบ้างหรอพี่เบลล่า
คือมันยังไม่ทันจะได้แบบมีความรู้สึกเหงาหรืออะไรขนาดนั้นนะด้วยความที่เราทำงานแบบเยอะมากมาตลอด
อืม เราใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่หรือว่าคือถ้าว่างก็จะหาอะไรทำอย่างเงี้ยไม่ว่าจะไปกับเพื่อนไปกับที่บ้านหรือว่าจะไปทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
<chuckles>
ต่อไหมโอเคนะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ